มาพอแล้วนะคะต้นนี้ เดี๋ยว มาพี่แบบที่นี่ เดี๋ยวใส่ต้นนี้ก่อนนะคะ ต้นไม้มันหลายพี่น้องโซสิแล้ว ปล่อยสายยางไว้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณยาสิพาพี่น้อง มา หด ผักไปที่นี่มาเบิ่งพริกที่คุณย่ากาไว้นะคะ อันนี้เป็น เป็นพริกที่คุณย่ากาไว้นะคะ นี่เห็นป่ะพี่น้องนะคะ ใหญ่แล้ว งอกแล้วนะคะ งอกหมดแล้ว คุณย่าใส่บัวนะคะรดหดน้ำอันนี้เป็นอันนี้เป็นน้ำปุ๋ยนะคะ พี่น้องน้ำปุ๋ยนะคะเป็นปุ๋ยอ่าเป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะคะคุณย่าแช่ไว้ แช่ไว้นะคะ เดี๋ยวกะอันสิใส่สิเอาสะระแหน่นะคะมื้อนี้เอาลง เอาลงอันกระถางนะคะ เห็นบ่นี่ พริกกะใหญ่แล้ว นี่แหละ เดี๋ยวคุณย่าสิพาพี่น้องหดน้ำพริกนะคะ เอาใส่ถังไว้จังซี่นะคะแล้วเฮากะทำการ รดนะคะ ตัวนี้หดแล้วและแล้วเรียบร้อยนะคะ จังซี่ อ่าส่วนตัวนั้นนะคะคือคุณย่าเพาะเพาะก่อนนะคะส่วนนั้น ใหญ่ออกงอกแล้วนะคะ ดอกไม้ยายจอยแถมมา ตัวนี้ก็เป็นสลัดนะคะสลัดน้ำนะคะที่คุณย่าเอามาเพาะ เห็นบ่พี่น้อง สลัดน้ำนะคะอันนี้ต้านมะเร็งเด้นะคะตั้งชายนี่ขึ้นช่ายนี่มีนะคะกะเพรา เดี๋ยวเรามาเบิ่งทางนี้กันนะคะ นี่ก็เป็นพริก พริกนี่คุณย่าเพาะไว้คือกันนะคะ นี่เบิ่งแน่พี่น้อง <laughs> งอกเต็มเลยนะคะเดี๋ยว ทางหน้าหดก่อน อยากกับหดจังสิ ทุกมือนะคะ เฮาอันเอาใส่บัวใส่บัวแบบนี้พี่น้องหด ยังบ่งอกอันนี้เพิ่งจะใส่ไป อากาศมันเย็นนี่มันสิงอกซ่านะคะ หดประมาณนี้ถ้าหดหลายๆกะบ่อยากขึ้นเด้พี่น้องเพิ่นอยากเน่า เดี๋ยวคุณย่าสิเอาผักอีตูพวกนี้นะคะลงกระถาง แต่ว่าผักที่คุณย่าปลูกตาม ตามแปลงของมันพริกนะ ไม่ต้องไปหดมันยาก เพราะว่าเวลาเขาให้น้ำพริกนะคะตามร่องมันก็สิ อันนั้นขึ้นมาเอง เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวลงมาเบิ่ง เออเออเอียงกัด ส่วนข้างล่างนะคะ แต่ละมือนี่ แล้วนี่ก็ประมาณ ช่วงเช้านี่คุณย่าจะอยู่ประมาณถึงเก้าเก้าโมงนะคะ และก็ต้องกลับบ้านเพราะว่าต้องได้อยู่ดูแลคุณยาย คือเสียงน้ำมันหลุด โอ้น้ำหลุดนะคะพี่น้อง น้ำหลุดนะคะ หลุดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวคุณย่าขออนุญาตไปหา จุกมาปิดกันเด้อพี่น้องเด้อจุกมันอยู่ใสเนาะบาทนี่ อันนี้แมนอยู่บ่ฮึ เดี๋ยวปิดก่อนเนาะ ปิดน้ำก่อนนะคะท่อน้ำมันแตกอ่ะตอนนี้คุณย่าให้น้ำข้าวโพดนะคะ ให้น้ำข้าวโพด ชุบ นุบ งามขนาดเลยพี่น้องนะคะ เต็มแล้วตรงนั้น สามร่อง จะให้หมดเลยนะคะโซนทั้งนี้ แต่ว่าก็บ่รู้ว่า สิแล้วหรือบ่ นะคะ ให้แล้วก็อาทิตย์หน้านะคะคุณย่าว่าสิ กบปุ๋ยแล้ว หลุดมือซะเนาะโทรศัพท์ <laughs> นี่นะคะ พื้นมันพื้นที่มันบ่เสมอนะคะพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้เปลืองน้ำจักหน่อยเนี่ยนะคะโซนที่มันนี่มันปรับบ่ได้โซนนี้มันก็จะ น้ำมันก็จะเต็มนะคะอยู่ประมาณนี้แต่ว่าอ่าอาทิตย์หนึ่งนะคะอาทิตย์หนึ่งให้เทื่อหนึ่งเพราะว่าร่องมันร่องมันลึกนะคะ มันก็เลย บ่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 จำเป็นต้องให้น้ำ บ่อยนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าคุณย่ากะสิกบปุ๋ยอีกบ่ดนนะคะพี่น้องกะสิได้กินแล้วนะคะสำหรับข้าวโพดแต่ว่าส่วนทางนี้นะคะคุณย่าสิเอาพริกนะคะมาใส่นี่ มาใส่ตามวางนี่มันสิคืออยู่บ่พี่น้องนะคะสิเอาพริกมาใส่กำลังเพาะพริกอยู่แล้วก็ใส่ตามวางพอตัดต้นข้าวโพดแล้วก็เหลือต้นอ่าพริกนะคะ พริกเนี่ยก็สิใส่พัน พันดอกหมดเลยนะคะเพราะว่าโซนทางนี้มันถ้าหน้าฝนนี่มันสิบ่ได้นะคะมันสิเป็นน้ำสิเฮ็ดให้พริกมันบวมตายนะคะโซนทางใต้ๆนี่ เลยใส่พริกพริกดอนะคะ เก็บผลผลิตรอบ สองสามรอบแล้วก็หน้าฝนมากก็คือโอเคแต่ว่าโซนทางเทิงนะคะโซนทางเทิงทางพุ่นนะคะคุณย่าก็จะใส่เป็นพริกบ้านนะคะเป็นพริกบ้านพริกกะเหรี่ยง เพราะว่ามันสิทนนะคะโซนทางนั้นเนี่ยมันพริกบ้านพริกกะเหรี่ยงเนี่ยมันสิอยู่ได้ถึงสองปีพอดีพี่น้อง ปลูกเทื่อเดียวนะคะถ้าต้นเฮาดูแลมันก็สิอยู่ได้ฮอดสองปี มาเบิ่งทางนี้กัน ตักน้ำกันนะคะ น้ำมาฮอดพี่แล้ว นี่พื้นที่ทั้งนี้นะคะ มันสูงนะคะ เพราะว่าเขาปรับระดับฐานไถบ่ได้นะคะ มันมันบ่ลงประมาณนี้นะพี่น้องนะคะ ปรับปรับปรับยังบ่ยังบ่ได้นะคะนี่ก็เลยเฮ็ดให้ ชาวสวนนะคะ ต้องมีเสียม <laughs> คุณย่าหนายังบ่ล้างนะคะ ตื่นมา หนายังบ่ล้างก็ต้องมาเฮ็ดจังซี่แหละพี่น้อง ชีวิตประจำวัน ที่จริงคุณย่าอยากถ่ายให้เบิ่งทุกขั้นตอนตั้งแต่ตื่นพุ่นละแต่ว่ามันมันเฮาเฮาเฮาใส่ขากล้องมันก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะพื้นที่มันบ่เสมอจังซี่นะ เดี๋ยวกล้องมันสิล่มแล้วก็โทรศัพท์มันสิเสียหายนะก็แฮงมีเครื่องเดียวอยู่ เครื่องนั่นก็ตายแล้ว นะคะ นี่มีผู้ช่วยด้วยนะคะ <laughs> บ่าวทองนะคะ บ่าวทองมาซอยกำลังกินน้ำ <laughs> กินน้ำเก่งเก่งพี่น้อง นี่ถ้าแม่นดินนี่ซุ่มๆนี่เพิ่นก็สิจัดการได้นี่ จัดการนอนนะคะ ต้นนั้นมักสลี่นี่ตายเป็นราบเป็นหนากองพอละอ่ะโอเคนะคะ พี่น้องให้เบิ่งซ้ำนี้นะคะ เดี๋ยวคุณย่าขออนุญาตนะคะ ไปปิดน้ำส้นทั้งนั้นเลยก็สิปล่อยลงล่องทั้งไต่ๆซะก่อนเนาะ